โอ้โหกะจะไม่เอาอะไรไปกันเลยนะ
เอ้าก็อาจารย์มีครบทุกอย่างแล้วเนาะ
ได้ ขึ้นยังไงอะพี่
อย่ารออาจารย์อย่ารอบอกผมคิดคมอ่านนี่มีปฏิบัติโบได้อย่างนี้แหละทั้งปีแหละ
เยี่ยมเนี่ย
อย่าบอกลูกร้อยลูกร้อยอาจารย์ โอเค
กองมันปรับได้พี่ไม่ต้องขยับ มันนอกมากเลย เอาอีกแล้วมา3 บาทอีกแล้ว เมื่อกี้จะให้10 บาทเหลือ3 บาท
นั่งเลย มันก็แล้วแต่ มันจะยืนไปตลอดทางก็ได้
สวัสดีครับวันนี้เราจะเริ่มต้นเดินทางขึ้นสู่ ป่าน้ำหนาวนะฮะตำบลโคกมนนะครับ ก็จะใช้รถเป็นยานพาหนะก็คือ รถไถนะฮะคูโบต้านะครับ
โซลาร์เซลล์ ขายถูกทุกรายการ เซลล์แล้ววันนี้
เป็นไง เป็นไงเห็นยัง
ตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการ ไม่ต้องขอโทษ
โอ้ติดโซลาร์เซลล์ให้ควายอ่ะ พี่หนุ่มบ้านพี่มีป่ะ ฮะ
ครับผมมีครับ
ไป โอ้
ผมไม่มีครับ
ควายยังขาว
เอาควายเจีย
ไม่เหมือนควายท่าพุทธ
ไปทางคนดำครับผม
เอาหนูคายยิ้มหน่อยครับหนูคาย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะเอาหนูคายไปฝังไว้นะครับ เวลามีไฟไหม้เขาก็จะไปเข้าฝัน ดีนะมีอะไรกิน
กระเทียบพี่ลือ
เก็บไปพัดเลยกระเจี๊ยบปลา
โจ้กินนู่น
นี่นะ อะไรไม่ ตาเข้า ตัวไทย เลยก็หลักคน
ต้องบอกไปยากกับเพื่อนหรอ
มีแล้วติดที่มันก็
ผิดทางแล้วนะ ทางนี้ทางนี้เร็ว
ตกอาจารย์
ถูกแล้วนะ
นู่นมันเน่า
มึงอย่าไปสนใจมันหอบไปมันจะหนัก อะไรอ่ะ
กินสิ
โอ้ไปไกลๆก็จะเพิ่งสนใจต้นทางเลย พี่โหน่งอยู่ไหนอ่ะ
น้อง
มาเร็วมาเร็ว
มันต้องตัดไส้
ทีมงานให้อภัยแล้ว
ขายที่ มันเกิดกระดูกคน
มองมาดิ
ไหน
บ้านนี้บ้าน ว่าทางเดินนะมันยังเดินไป
นำมัน
เอาเนี่ยหล่นแล้วหลุดแล้วเนี่ย
อะไรลูกเลย
ของไอ้โจ้เนี่ย หัวไฟมันนะ
เอาสุดแล้ว ยังไงข้างเขาเนี่ย
เอ๊ะมันงามจัง
ไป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 โอ้น้ำถ้ามีน้ำนี่คือบรรยากาศดีแล้วเนาะ บ่อมีตัดมีทางมาได้ดิ
จะดัน
พี่นงอย่าไปหักไม้เยอะเลยเดี๋ยวจะมีคนสะกดรอยตามเรามาเนี่ย
เอา เสี
เนี่ยโจ้เอ้ยเดี๋ยวเอาตัวมือไปเอาทางก็ได้ยาวเลยนะ ทางก็ไม่ทางก็เดินอยู่ไม่เดินอ่ะ
ระวังหมูป่าด้วยล่ะ หมูใครน่ากลัว กว่าหมูป่าอีก
โอ้แต่มันมาเป็นลงแล้วก็ มีความรีบเลย
โนไม้สีไหลเนาะ โอ้เหนื่อยแล้วจอดนอนก่อนได้ป่ะ เฮ้ยโจกลับเฮ้ยไม่ไหวป่ะ ไม่ไหวแล้วกลับเถอะ
หาข้ามทางคุณนะ
มีคนเห็นบ่
เห็นแต่ไม้โค้งๆจะไปเลี้ยวบนขาที่บุกก็ ดีนะยางลำผลกัน
เล็กเนาะ
นี่นะ
หลักเก่า
ที่เราเก็บเลยก่อน
ความดึงจื้อ มันเป็นก็ น้องอะไร เสียเข้ามัน
ดึงพี่หนุ่มไปขึ้นรถหนัก
เออขอบแท้เออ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 
ไอ้ห่าโจ้เดินเร็วเร็วไปมึงไม่บอกกูอ่ะ
เออ
แย่
ว่าไม่บอกก็ยังบอกอยู่ไอ้ดูไอ้ก็ยังบอกอยู่
ไอ้อยู่ทางไหนวะเนี่ย อ้าว
ความไปเนี้ย
ตามมาเลย
หนุ่มเดินอยู่ทางไหนวะ
ไอ้เกียร์ตรงเชือกแค่นั้นเองหมดมาค่อยหมด
เชือกไหนแล้วกูไม่เอา
แต่จะเยียบตรงนี้มันก็ยี่เราได้ละ
ยับกับฟ้าที่พึ่ง
ตึงเป๊ะเลยนะ
สลิงได้ไหม รู้ไหมนี่มันบอกปกตินะเรา
ไม้มันแห้งโอ้แต่แก่นอยู่ แก่นอยู่
ไม่ต้องมีตาดีเท่าปะ
มึงบอกเห็นหรอมึงอยู่เท่าไหร่ไรโอ้ยเร็วเร็วไป
ดาวบนด้วย
การโป๊ะโป๊ะ
โกะจ๋าป่านะโกะดิ
อาจารย์ ตอนนี้
อะไร
ไม้ก่อน
ก้อนหินไม้
ไม้ลากไม้
ไม้
ไม้อะ
ปวกมันขึ้นนะ
เออมันใช่ใช่
เอากลับบ้านป่ะละ เดี๋ยวให้พี่นงกับโก้แบกสองคน เปลี่ยนกัน
ทำไหมอีกละ
แต่มันไม่ได้มากันตามผมมาทำไม
อ๋อจ้า ผมก็ตาม หมาเอ้ยไม่ใช่ตามผู้ใหญ่ ตามหมาผู้ใหญ่ไม่กัด โอ้ยลมบ่อยฉันว่า บอกแต่แม่ ถ่าย เลยติดกล้องก็ไม่ได้เลยคราวนี้ มันเมื่อยต้องถือกล้องนี่เนี่ย ทางไปส่งเปลือยน่าจะปวดข้อมือหมด
ลงมันเป็นทางกลับได้
แบบรอยเท้าก็ไม่มีด้วยหญ้าบังหมด เอาดีๆเลย
สำหรับ EP แรกนะครับจะเป็นการเดินทางเข้าป่านะฮะก็จะมีการเซตอุปกรณ์แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ของแต่ละคนนะครับแบ่งกันแบกนะฮะเพื่อที่จะลดภาระของแต่ละคนลงนะครับ ซึ่งช่วงแรกนั้นก็จะไม่ลำบากมากนักนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดในเรื่องของเส้นทางนั้นจะไม่ชัดเจนนะฮะเพราะว่าใบไผ่ตกลงมาแล้วก็ไม่มีรอยการเดินของ นายพรานหรือว่าชาวบ้านนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ